同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับ EE เราซื้อเช่นเคยนะคะ วันนี้ EE เราซื้อก็จะมาสอนเรื่อง今天几号了今天几号了วันนี้วันที่เท่าไหร่ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หน้าแรกนะคะที่เราซื้อจะสอนก็คือช่องสือช่องสือคำศัพท์นั่นเองค่ะ คำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 คำ เรามาดูคำแรกกันเลยคำแรกที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือ今天今天今天แปลว่าวันนี้ไหนเด็กๆลองพูดให้เราซื้อฟังสิคะ เก่งมากค่ะคำที่สอง明天明天明天แปลว่าพรุ่งนี้เด็กๆลองออกเสียงให้เราซื้อฟังสิคะเฟยฉางห่าวเก่งมากค่ะมาคำต่อมาเลยคำว่าจัวเทียนจัวเทียนจัวเทียนแปลว่าเมื่อวาน ไหนเด็กๆลองออกเสียงให้เราซื้อฟังสิคะ ดีมากค่ะ เก่งมากและคำสุดท้ายที่เราจะมาเรียนกันนะคะก็คือคำว่าจีจีจีแปลว่ากี่จำนวนเท่าไหร่ไหนเด็กๆลองออกเสียงให้คุณครูฟังหน่อยสิคะ เก่งมากค่ะ ต่อมามาถึงตุ้ยหัวนะคะ บทสนทนา เรามาดูกันว่าเหมยลี่เขาคุยอะไรกับลินลินนะคะเหมยลี่ได้ถามกับลินลินว่า今天几号了今天几号了ประโยคนี้นะคะจะแปลว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วหลินหลินจะตอบกลับมาว่ายังไงเรามาดูก่อนคุณครูให้เป็นวันที่เท่าไหร่มาคะเลขอะไรเอ่ยที่วงกลมไว้ อู่ใช่ไหมเอ่ย อู่เลข5เรามาดูหลินหลินตอบค่ะว่าจะตอบยังไงหลินหลินก็ตอบกลับไปว่า今天五号今天五号แปลว่าวันนี้วันที่5นะคะคุณครูจะมาทบทวนประโยคในบทสนทนานี้ให้อีกรอบนะคะ今天几号了今天几号了今天五号今天五号วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่5ไหนเด็กๆลองพูดบทสนทนานี้ให้เราซื้อฟังสิคะ เก่งมากค่ะ ไปที่บทสนทนาต่อไปกันเลย บทสนทนาถัดมานะคะ คุณครูได้เชิญทันจิโร่และเซนนิสึมาเป็นคนพูดให้เราฟังด้วยนะ มาดูกันว่าทันจิโร่เขาถามกับเซนนิสึว่าอะไร ทันจิโร่เขาได้ถามกับเซนนิสึว่า明天几号了明天几号了明天明天แปลว่าอะไรเอ่ย พรุ่งนี้ถูกต้องค่ะ เก่งมาก明天几号了ก็จะแปลว่า พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย เรามาดูกัน เห็นเลขที่คุณครูวงให้ไหมเอ่ย คือเลขอะไร ถูกต้องค่ะ 12 12 ภาษาจีนเราจะพูดว่า十二十二ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเซนิสึก็จะตอบกับทันจิโร่ว่า明天12号明天12号แปลว่าพรุ่งนี้วันที่ 12 นั่นเองค่ะ คุณครูจะมาทวนประโยค บทสนทนานี้ให้อีกรอบนะคะ明天几号了明天几号了明天12号明天12号พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ พรุ่งนี้วันที่ 12 ไหนเด็กๆลองอ่านบทสนทนานี้ให้คุณครูฟังได้ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ 非常好เก่งมากค่ะ เรามาดูบทสนทนาถัดไปเลย บทสนทนาถัดมานะคะ ก็เป็นโนบิตะคุยกับโดเรมอนค่ะ เรามาดูกันว่าโนบิตะเขาคุยอะไรกับโดเรมอน โนบิตะเขาถามกับโดเรมอนว่า昨天几号昨天几号จำคำว่า昨天ได้ไหมเอ่ย昨天แปลว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ昨天แปลว่าเมื่อวาน ประโยคนี้นะคะก็คือ昨天几号ก็จะแปลว่า เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ มาดูกันเมื่อวานวันที่เท่าไหร่ เห็นที่เราซื้อวงไหมเอ่ย คือเลขอะไร มันคือเลข 23 นะคะ 23 ในภาษาจีนเราจะพูดว่า二十三二十三นะคะ เพราะฉะนั้นโดเรมอนเลยตอบกับโนบิตะว่า昨天23号昨天23号มานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทวนประโยคบทสนทนานี้ให้อีกครั้งหนึ่ง มาฟังกัน昨天几号昨天几号昨天23号昨天23号เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ เมื่อวานวันที่ 23ไหนเด็กๆลองพูดบทสนทนานี้ให้คุณครูฟังได้ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลย เก่งมากค่ะ非常好มาถึงจั่วเย่ของเรากันแล้วนะคะจั่วเย่การบ้าน การบ้านเราซื้อให้อะไรมั่งเอ่ยมาดูกัน มี1แผ่นนะคะ ส่วนแรกก็คือเนื้อหานะคะ เนื้อหาก็เหมือนเดิม เราซื้อให้อักษรจีน พินอิน คำอ่าน คำแปลให้เด็กๆไปฝึกพูดกันนะคะ แล้วก็เราซื้อก็ให้ตัวอย่างด้วย ตัวอย่างบทสนทนาให้นักเรียนได้ดูกัน และก็ส่วนข้างล่างนะคะ ก็คือแบบฝึกหัด เราซื้อนะคะ จะให้นักเรียนตอบคำถามจากรูปภาพที่ให้มาให้ถูกต้องค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าตรงนี้เราซื้อมีคำถามมาให้แล้ว ก็อยากให้นักเรียนดูรูปแล้วนำมาตอบนะคะ ให้ตอบเป็นตัวอักษรจีนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย เราซื้อเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอน สำหรับวันนี้ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย